ความลับบางอย่างเริ่มต้นท่ามกลางไฟสว่างของดูไบในค่ำคืนร้อนอบอ้าว เธอชื่อแอร์โฮสเตสสาวสวยที่ผู้โดยสารจำใบหน้าได้เสมอ ริมฝีปากแดงของเธอมักดึงดูดสายตาในทุกห้องโดยสาร แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอปกปิดเรื่องอันตรายไว้หลังรอยยิ้มอ่อนโยน เรื่องนั้นคือความสัมพันธ์ต้องห้ามกับบอดี้การ์ดของเชคผู้ทรงอำนาจ ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำเงียบขรึม แววตาของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดันและความลับที่หนักอึ้ง ทั้งสองพบกันครั้งแรกบนเที่ยวบินหรูที่มุ่งสู่ลอนดอน เธอจำได้ชัดเจนถึงกลิ่นน้ำหอมอาหรับเข้มข้นที่ติดตามเขามา เสียงหัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเขายื่นมือรับแก้วไวน์จากถาด ตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนในดูไบเต็มไปด้วยตึกระฟ้าที่ส่องแสงสะท้อนกับทะเลทราย แต่เธอกลับเดินตามเขาเข้าสู่ตรอกเงียบที่คนไม่กล้าเหลียวมอง เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าดังครืดคราดคล้ายเตือนถึงอันตราย เขาพาเธอขึ้นห้องพักส่วนตัวที่ซ่อนอยู่หลังบาร์เล็กริมทาง กลิ่นยาสูบผสมเครื่องเทศเผ็ดร้อนอบอวลในอากาศ เธอรู้ว่ากำลังทำผิดมหันต์แต่ไม่อาจหยุดตัวเองได้ ริมฝีปากของเขาชิดกับเธอจนไม่เหลือที่ว่างใดระหว่างกัน ความลับเริ่มก่อตัวในห้องมืดที่เต็มไปด้วยเงาสั่นไหว ทุกค่ำคืนพวกเขาพบกันเหมือนเสือกับเหยื่อที่หลงรักกัน แต่ในหัวใจเธอกลับได้ยินเสียงเตือนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงโทรศัพท์นิรนามโทรเข้ามาพร้อมคำพูดสั้นๆ ที่ทำให้เธอสะดุ้ง มีคนรู้ความสัมพันธ์ของเธอกับเขาแล้ว เธอรีบปิดเสียงแต่ฝันร้ายก็เริ่มก่อตัวทันที คืนต่อมาเขามาถึงสายพร้อมคราบเลือดบนปลายแขนเสื้อ เธอถามด้วยเสียงสั่นแต่เขากลับเงียบจนบรรยากาศอึดอัด กลิ่นเหล็กคละคลุ้งติดตามเขาเข้ามาในห้องเหมือนเงาตามตัว เขาเพียงบอกว่าอย่าสงสัยและอย่าพูดกับใครทั้งนั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เกมอันตรายที่ใหญ่เกินตัว ย่านเมืองเก่าในดูไบเงียบสงัดเมื่อเธอเดินผ่านตลาดร้าง เธอได้ยินเสียงรองเท้าตามหลังมาแต่หันไปไม่เห็นใคร ใจเธอสั่นรัวเหมือนกลองศึกที่ไม่ยอมหยุด เธอเริ่มสงสัยว่ามีใครคอยจับตาอยู่ทุกย่างก้าว คืนหนึ่งเขาพาเธอขับรถออกนอกเมืองสู่ถนนทะเลทราย เสียงลมพัดแรงขูดกับกระจกเหมือนมีบางอย่างจ้องอยู่ เธอถามว่าจะไปที่ไหนแต่เขาเพียงยิ้มไม่ตอบ แสงไฟเมืองค่อยๆหายไปเหลือเพียงความมืดและเงาทะเลทราย เธอสัมผัสได้ถึงความว่างเปล่าที่กดทับจนหายใจลำบาก กลิ่นทรายร้อนอบอ้าวตลบเข้ามาในรถเหมือนห้องอบศพ เขาหยุดรถกลางที่ว่างเวิงว้างและปิดเครื่องอย่างกระทันหัน เสียงเงียบสนิทจนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัดเจน เขามองเธอนานเหมือนจะพูดบางอย่างสำคัญ แต่สุดท้ายเขากลับเพียงจุดบุหรี่และพ่นควันออกช้าๆ เธอพยายามถามว่าเขาซ่อนอะไรไว้แต่เขาไม่ยอมตอบ ในเงามืดเธอเห็นเงาร่างคนอีกคนยืนอยู่ไกลๆ สายลมพัดสายกระทบใบหน้าจนเจ็บราวกับถูกบาด เธอขยับมือจะเปิดประตูแต่เขาจับแขนไว้แน่น แววตาเขาแข็งกร้าวจนเธอไม่กล้าขัดขืน เขากระซิบเสียงต่ำว่ามีบางอย่างเธอไม่ควรรู้ ประโยคสั้นๆนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นวาบ เธอเห็นแสงไฟเล็กๆวูบวาบจากขอบทะเลทราย เหมือนมีรถอีกคันค่อยๆขับเข้ามาใกล้ เธอเริ่มเข้าใจว่านี่ไม่ใช่การเดินทางธรรมดา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัวเกินคาดคิด แสงไฟจากรถอีกคันส่องแหวกทะเลทรายเข้ามาอย่างช้าๆ เธอนั่งนิ่งเหมือนร่างถูกตรึงด้วยสายตาของเขา หัวใจเธอเต้นแรงราวกับกลองรัวในคืนไร้จันทร์ เสียงลมพัดสายเสียดสีกระจกดังเหมือนเสียงใบมีดคม รถที่วิ่งเข้ามาหยุดห่างออกไปเพียง10 ก้าว ประตูเปิดออกพร้อมร่างชายสองคนในชุดดำสนิท กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงลอยคละคลุ้งไปกับอากาศร้อน เธอเห็นปืนสั้นแวววาวสะท้อนแสงไฟในมือคนหนึ่ง เขาหันมามองเธอด้วยสายตาเย็นชาไร้อารมณ์ เธอถามเสียงสั่นว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ได้คำตอบ ชายร่างสูงในชุดดำเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ รองเท้าบูทของเขาย่ำทรายดังกรอบแกรบทุกย่างก้าว เธอรู้สึกว่าความลับของเธอถูกเปิดเผยแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากชายอีกคน เขาพูดภาษาอาหรับเร็วเกินจนเธอฟังไม่เข้าใจ แต่สายตาเย้ยหยันทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว บอดี้การ์ดที่เธอรักพยายามกันเธอไว้ด้านหลัง มือใหญ่ของเขากดไหล่เธอจนเธอแทบหายใจไม่ออก เขากระซิบว่าอย่าพูดอะไรทั้งสิ้น ไม่เช่นนั้นจะตาย เธอกลืนก้อนแข็งในลำคอเหมือนมีทรายอุดปาก บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นดินแห้งและควันบุหรี่ ชายสองคนส่งกล่องเหล็กเล็กๆให้เขาตรงหน้า เขารับไว้เงียบๆก่อนซ่อนมันไว้ใต้เบาะรถ เธอเหลือบเห็นคราบเลือดเก่าติดอยู่ตรงขอบฝากล่อง ความกลัวพุ่งขึ้นเหมือนน้ำร้อนลวกผิวเธอทันที เธอเริ่มสงสัยว่าถูกพาเข้ามาในธุรกิจมืด รถคันนั้นขับหายไปทิ้งความเงียบกดทับบรรยากาศ เธอหันถามว่าในกล่องมีอะไรแต่เขาเมินเฉย เสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ดังขึ้นเหมือนคำเตือนสุดท้าย เขาขับรถกลับเข้าเมืองโดยไม่พูดสักคำเดียว แสงตึกสูงของดูไบปรากฏขึ้นอีกครั้งราวกับโอเอซิส แต่ความสบายใจไม่เคยกลับมาหาเธออีกเลย ในห้องพักโรงแรมเธอนอนไม่หลับทั้งคืน เสียงแอร์เก่าดังสั่นเหมือนเสียงกระซิบจากคนตาย ฝันร้ายหลอนเธอด้วยภาพเงาดำยืนอยู่ข้างเตียง เธอตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อท่วมร่าง และหัวใจสั่นแรง เช้าวันถัดมาเธอเจอซองจดหมายสอดไว้ใต้ประตู กระดาษขาวเขียนเพียงบรรทัดเดียวว่า เรารู้ทุกอย่าง ลายมือแข็งกระด้างเหมือนข่วนด้วยเล็บลงบนกระดาษ เธอมือสั่นขณะถือซองไว้ และมองรอบห้อง หน้าต่างปิดแน่นแต่เธอกลับรู้สึกว่ามีคนมองอยู่ เธอรีบโทรหาเขาแต่สายไม่ถูกกดรับ ความเงียบในโทรศัพท์ทำให้เธอแทบคลั่ง เธอออกไปทำงานแต่ใจไม่อยู่กับผู้โดยสารเลย รอยยิ้มของเธอแข็งค้างราวกับหน้ากากที่ใส่ทั้งวัน ตอนค่ำเธอเห็นเขารออยู่ตรงลานจอดรถ เงาของเขายาวเหยียดบนพื้นซีเมนต์เหมือนเงาผี เขาจับแขนเธอแล้วพาไปขึ้นรถทันที ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความกดดันและความโกรธ เธอพยายามถามแต่เขาเอาแต่ขับรถเร็วขึ้น ถนนคดเคี้ยวผ่านไฟนีออนและเสียงแตรรถดังลั่น เขาพาเธอไปหยุดที่โกดังเก่าในย่านอุตสาหกรรม กลิ่นสนิมและน้ำมันเครื่องตลับอวนในอากาศ ภายในโกดังมืดสลัวมีเพียงไฟดวงเล็กส่องกระพริบ เขาเปิดกล่องเหล็กที่ได้มาจากทะเลทรายตรงหน้าเธอ ภายในมีกองพาสปอร์ตกับซองเงินจำนวนมหาศาล ระหว่างซองยังมีรูปถ่ายเธอกับเขาแอบถ่ายไว้หลายใบ เธอหน้าชาวูบเหมือนเลือดไหลออกจากร่างทั้งหมด เขาบอกว่านี่คือหลักฐานที่จะทำลายทั้งชีวิตเธอ เธอถามว่าใครเป็นคนตามถ่ายรูปเหล่านี้ เขาส่ายหน้าและบอกว่ามีคนใหญ่กำลังจับตามอง เสียงเหล็กกระทบกันดังลั่นเมื่อเขาปิดกล่องแรงๆ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย เขาบอกว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยเธอจะถูกฆ่า แสงไฟในโกดังดับวูบเหลือเพียงความมืดสนิท เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นเหงื่อและดินชื้นเข้ามาปะปนในอากาศร้อน เธอหันมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครในความมืด เขาจับมือเธอแน่นเหมือนจะปกป้องและเตือนพร้อมกัน ประตูเหล็กโกดังถูกกระแทกดังสนั่นจนพื้นสั่นสะเทือน เงาดำสามคนยืนขวางประตู พร้อมไฟฉายส่องตรงมา แสงไฟสว่างบาดตาทำให้เธอแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงตะโกนภาษาอาหรับดังขึ้นรุนแรงเหมือนคำพิพากษา เขาผลักเธอไปด้านหลังและชักปืนออกมาทันที เสียงปืนดังลั่นสะท้อนก้องไปทั่วโกดังเปลี่ยว เธอปิดหูตัวเองแต่เสียงยังคงดังก้องในหัว กลิ่นดินปืนหนาแน่นจนหายใจแทบไม่ออก ร่างหนึ่งล้มลงต่อหน้าเธอพร้อมเสียงกระแทกหนัก เลือดไหลซึมบนพื้นซีเมนต์เย็นเยียบชุ่มรองเท้าเธอ เธอกรีดร้องแต่เสียงกลับถูกกลืนไปในความวุ่นวาย เขาตะโกนบอกให้เธอหนีแต่ขาของเธอสั่นเกินไป เธอเห็นเงาอีกคนยกปืนขึ้นเล็งตรงมาที่เขา ในเสี้ยววินาทีนั้นเธอรู้ว่าความตายอยู่ตรงหน้า ทุกอย่างหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกแช่แข็งในความมืด เสียงปืนยังดังก้องสะท้อนในโกดังมืดร้างไม่หยุด เธอหายใจแรงราวกับปอดจะระเบิดออกมา กลิ่นควันดินปืนคละคลุ้งหนาแน่นปกคลุมเหมือนหมอกพิษ เลือดไหลนองพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบที่เปื้อนรองเท้าเธอ เขาผลักเธอไปหลังเสาเหล็กพยายามกันเธอออกจากเป้า แสงไฟฉายส่องไล่ตามราวกับตาจ้องมองจากนรก เสียงกรีดร้องของเธอหายไปในความโกลาหลสับสน เงาดำอีกคนยกปืนเล็งตรงหัวเขาแบบไม่ลังเล เธอตะโกนเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน ปังดังลั่นอีกครั้งจนหูอื้อเหมือนโลกแตกออก เขาล้มลงข้างเธอพร้อมเลือดพุ่งกระเซ็นรดแขนเธอ ร่างเขาหนักทับเธอไว้เหมือนกำแพงเลือดสด เธอร้องไห้จนเสียงแหบแต่เขายังไม่ขยับตัว เงามืดสามคนก้าวเข้ามาพร้อมเสียงรองเท้าบูทแข็ง เธอได้ยินเสียงพูดภาษาอาหรับสั้นๆ เหมือนคำสั่งตัดสิน มือหยาบกระชากแขนเธอให้ลุกขึ้นอย่างแรง กลิ่นเหงื่อและน้ำมันบนมือพวกนั้นทำให้เธออาเจียน เธอดิ้นสุดแรงแต่ถูกลากออกจากร่างเขา สายตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและเลือดที่ไหลอง เธอถูกผลักขึ้นท้ายรถตู้เหล็กมืดทึบ กลิ่นสนิมและเชือกเปื้อนน้ำมันตลบอยู่ข้างใน ประตูปิดปังทิ้งเธอไว้ในความมืดหนาวเหน็บ เสียงเครื่องยนต์คำรามพาเธอออกไปจากโกดังร้าง ทุกวินาทีเหมือนการนับถอยหลังสู่จุดจบ เธอคิดถึงรอยยิ้มของเขาครั้งแรกที่เครื่องบิน ตอนนี้เหลือเพียงภาพเลือดแดงเต็มหน้าเธอ น้ำตาไหลพรากเมื่อเสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังข้างหู มีบางอย่างหนักๆกลิ้งอยู่มุมรถเหมือนกล่องเหล็กนั้น เธอกลั้นหายใจพยายามเพ่งมองในความมืด เสียงเหล็กกระแทกดังแกร้งทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว ทันใดไฟเล็กสว่างขึ้นจากมือถือของคนหนึ่ง เธอเห็นชัดว่ามีกระสอบเปื้อนเลือดวางอยู่ข้างเธอ กลิ่นคาวเลือดสดคอและคลุ้งจนแทบขาดใจ เธอรู้ทันทีว่ากระสอบนั้นอาจมีศพอยู่ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะฉีกออกจากอก รถตู้วิ่งผ่านทะเลทรายเงียบเวิ้งว้างไร้สิ้นสุด แสงไฟเมืองหายไปเหลือเพียงเงามืดทับถมทุกด้าน เสียงลมทะเลทรายหวีดหวิวลอดช่องเหล็กเข้ามา เธอเริ่มสวดมนต์เบาๆเหมือนเกาะเส้นด้ายสุดท้าย รถหยุดกระทันหันจนเธอล้มกระแทกพื้นแข็ง ประตูเปิดออกเผยลมร้อนทะเลทรายกลางคืน เธอถูกลากลงไปบนทรายหยาบปาดผิวแสบ ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวส่องแสงจางลงบนเงาดำหลายคน พวกมันขุดหลุมตื้นด้วยพลั่วเหล็กเสียงดังกรอบแกรบ เธอรู้ทันทีว่าหลุมนั้นเตรียมไว้ให้ศพใครบางคน สายตาเธอเหลือบเห็นกระสอบถูกโยนลงใกล้หลุม เลือดซึมออกจากผ้าจนทรายแดงเข้มเหมือนคราบสนิม เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่ลมแรงพัดกลืนหายไป ชายหนึ่งคนยกปืนขึ้นเล็งตรงหน้าอกเธอ แววตาเขาว่างเปล่าเหมือนนักฆ่าไร้ความรู้สึก เธอหลับตาแน่นรอเสียงปืนที่อาจดังขึ้น แต่มีเสียงตะโกนก้องมาจากที่ไกลออกไป รถอีกคันแล่นเข้ามาด้วยไฟส่องสว่างบาดตา เสียงเครื่องยนต์ดังลั่นทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ผู้ชายชุดดำหันไปสบตากันอย่างลังเล เธอลืมตาเห็นเงาคนลงจากรถพร้อมอาวุธครบมือ เสียงภาษาต่างชาติผสมอาหรับตะโกนสั่งกอง สถานการณ์กลายเป็นการเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอถูกผลักล้มลงบนทรายเย็นเฉียบขณะปืนชี้ไปทั่ว หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมากับเลือด เธอเห็นร่างใหม่ก้าวออกมาจากเงาไฟ ใบหน้าชายคนนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เขาคือบอดี้การ์ดที่เธอคิดว่าตายแล้ว เสื้อของเขาเปื้อนเลือดแต่ดวงตายังมีประกายอยู่ เขายกปืนขึ้นเล็งตรงไปที่พวกชุดดำทันที เสียงลมทะเลทรายกรีดร้องดังแข่งกับเสียงตะโกน เธอไม่เข้าใจว่าเขารอดมาได้อย่างไร น้ำตาเธอไหลพรากแต่หัวใจเต็มไปด้วยความกลัว การหักหลังหรือการช่วยชีวิตยังไม่ชัดเจนเลย ทุกคนในทะเลทรายชี้ปืนใส่กันเหมือนจะยิง ความเงียบหนาวเหน็บปกคลุมก่อนระเบิดเสียงครั้งต่อไป เธอไม่รู้ว่าคืนนี้ใครจะได้กลับไปมีชีวิต เสียงปืนระเบิดขึ้นพร้อมกันกลางทะเลทรายเวิ้งว้างยามค่ำคืน แสงไฟแล่นวูบวาบเหมือนสายฟ้าฉีกฟ้าไร้ดวงดาว เธอล้มลงกับพื้นทรายเย็นจัดตัวสั่นสะท้านไม่หยุด กลิ่นดินปืนและเลือดผสมคลุ้งจนแทบขาดอากาศหายใจ เสียงกรีดร้องดังแข่งกับเสียงปืนสะท้อนกลับทุกทิศ เธอเห็นบอดี้การ์ดยิงสวนอย่างแม่นยำราวกับนักล่า เงาร่างล้มกระแทกลงกับทรายเสียงดังหนักหน่วง เลือดไหลซึมซับหายไปในทรายแห้งแดงเข้ม เขาหันมามองเธอด้วยสายตาแข็งกร้าวเย็นชา เธอไม่แน่ใจว่าเขามาเพื่อช่วยหรือฆ่า ชายชุดดำบางคนหนีขึ้นรถขับออกไปอย่างรวดเร็ว ไฟท้ายรถส่องเป็นเส้นสีแดงเล็กหายไปในความมืด เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆพร้อมปืนในมือ แสงจันทร์ส่องลงบนใบหน้าเปื้อนเลือดที่เธอเคยรัก เธอกระถดถอยด้วยความกลัวหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอเหมือนตัดสินชะตาสุดท้าย แต่ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นจากรถอีกคัน ไฟหน้าส่องแรงจนทุกคนต้องยกมือบังตา รถหรูสีดำหยุดกลางวงล้อมเหมือนเจ้าของอำนาจ ประตูเปิดเผยร่างชายสูงใหญ่ในชุดขาวสะอาด กลิ่นน้ำหอมอาหรับเข้มข้นลอยมาตามลมทันที เธอจำได้ชัดว่าเขาคือเชคผู้มีอำนาจสูงสุด ทุกคนหยุดนิ่งเหมือนเวลาแข็งตัวต่อหน้าเขา บอดี้การ์ดลดปืนลงช้าๆแต่สายตายังไม่ละ เชคเดินเข้ามาพร้อมแววตาคมกริบราวกับมีด เธอรู้สึกตัวสั่นเหมือนยืนเปลือยกลางพายุร้าย เขาพูดเพียงสั้นๆว่าความลับไม่มีวันหนีไปได้ คำพูดนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจทันที บอดี้การ์ดก้มศีรษะเหมือนยอมจำนนต่อเจ้านาย แต่ในดวงตาเขายังเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เชคมองเธอนานเหมือนกำลังอ่านความคิดในใจ เธออยากตะโกนถามแต่เสียงกลับหายไปในคอ เชคพยักหน้าเบาๆให้คนของเขายกกล่องเหล็กมา กล่องเดียวกับที่เธอเคยเห็นเต็มไปด้วยเงินและพาสปอร์ต เขาเปิดออกช้าๆเผยสิ่งใหม่ที่เธอไม่เคยรู้ ข้างในมีกองภาพถ่ายเธออยู่ทุกช่วงเวลา ภาพเธอกับบอดี้การ์ดในห้องพักโรงแรม ภาพเธอเดินออกจากสนามบินยามค่ำคืน ภาพเธอนั่งร้องไห้คนเดียวในห้องเงียบ ทุกภาพคือการเฝ้ามองอย่างใกล้ชิดทุกวินาที เธอขนลุกซู่เหมือนถูกฉีกความลับจนหมดสิ้น เชคเอ่ยเสียงเรียบว่านี่ไม่ใช่ความรักแต่คือการลงโทษ เขาเผยว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดถูกจัดฉากตั้งแต่แรก บอดี้การ์ดคือเครื่องมือเพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ของเธอ เธอช็อกจนร่างชาเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก ชายที่เธอคิดว่ารักแท้คือแผนการลวงทั้งสิ้น บอดี้การ์ดหลบสายตาไม่กล้ามองหน้าเธออีก น้ำตาเธอไหลรินเมื่อเข้าใจว่าตกอยู่ในเกมอำนาจ เชคเดินวนรอบเธอเหมือนนักล่าจับเหยื่ออ่อนแรง เขาพูดชัดว่าคนทรยศต้องจบชีวิตในทะเลทราย เสียงหัวเราะเบาๆของเขาเย็นยิ่งกว่าลมค่ำคืน บอดี้การ์ดเริ่มสั่นแต่ไม่ยกปืนขึ้นเล็งใคร เธอเห็นความเจ็บปวดในแววตาเขาแม้ไม่พูด เชคสั่งให้คนของเขาขุดหลุมใหม่ข้างศพเก่า พลั่วเหล็กกระแทกทรายดังกรอบแกรบสะท้อนความตาย เธอถูกลากเข้าไปใกล้หลุมจนดินเย็นชื้นบาดเท้า บอดี้การ์ดก้าวเข้ามาขวางไว้เหมือนตัดสินใจครั้งสุดท้าย เสียงปืนเล็งพร้อมกันบรรยากาศเงียบกดดันจนหายใจลำบาก เขาหันมามองเธอแล้วกระซิบว่าให้อภัยไม่ได้ ประโยคสั้นๆนั้นทำให้เธอแทบล้มลงกับทราย แต่เชคกลับหัวเราะราวกับรอช่วงเวลานี้ เขาบอกว่าบอดี้การ์ดไม่เคยมีสิทธิ์เลือกทางชีวิต ทุกอย่างถูกเขากำหนดตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ความรักที่เธอรู้สึกคือภาพลวงเพื่อทดสอบใจ น้ำตาเธอไหลไม่หยุดเมื่อความจริงกระแทกเต็มแรง เธอถามเสียงสั่นว่าทำไมต้องทำกับเธอแบบนี้ เชคยิ้มเย็นและตอบว่าความลับไม่มีค่าในโลกของเขา เขายกมือสั่งสุดท้ายเสียงปืนดังลั่นอีกครั้ง ร่างใครบางคนล้มลงใกล้หลุมที่ขุดไว้ เลือดพุ่งกระเซ็นเปื้อนผ้าขาวของเชคทันที เธอเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าผู้ที่ล้มไม่ใช่เธอ แต่คือบอดี้การ์ดที่เธอรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน เขามองเธอเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสายตาเศร้าลึก ริมฝีปากเขาขยับเหมือนพูดคำขอโทษแต่ไร้เสียง ร่างเขาถูกผลักลงไปในหลุมทรายเย็นเฉียบ พลั่วเหล็กตักดินกลบลงอย่างไร้ความปราณี เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่ลมแรงพัดกลืนหายไป เชคมองเธอด้วยแววตาที่ไม่มีความเมตตาเลย เขากล่าวเบาๆว่าตอนนี้เธอเป็นเพียงของเล่นที่หมดค่า เธอถูกลากขึ้นรถอีกครั้งมือถูกมัดแน่น ทะเลทรายกว้างใหญ่ยังคงเงียบเย็นเหมือนสุสาน เธอรู้ว่าคืนนี้ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ความลับของเธอกับเขาถูกกลืนสู่เงามืดของเชค แต่เบื้องหลังแววตาเชคนั้นยังซ่อนบางสิ่งลึกซึ้ง เธอเริ่มเข้าใจว่าความตายอาจไม่เลวร้ายที่สุด สิ่งที่รอเธอข้างหน้าคือการทำมารที่ไม่มีวันสิ้นสุด